Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน วันนี้เรามาร่วมการประชุมสมาคมศิษย์เก่า หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง หรือ สสมส ครั้งที่สอง เมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ โรงแรมเซ็นทราแจ้งวัฒนะ โดยมีคุณประเวศ พิพิธสุขสันต์ เลขาธิการกล่าวต้อนรับ พร้อมทั้งชี้แจงเรื่องวาระต่างๆของการประชุม โดยได้รับเกียรติจากพลเอกจรัล กุลวณิช นายกสมาคมศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง ประธานในการประชุม ได้กล่าวเปิดการประชุมและแจ้งให้ผู้เข้าร่วมประชุม ได้ทราบถึงวาระสำคัญที่ต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็น เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดในการประชุมในครั้งนี้ต่อจากนั้น พลเอกดอกเตอร์มารุต ปัจโชตสิงห์ อุปนายกสมาคม ได้ชี้แจงและร่วมอธิบายถึงเหตุผลต่างๆ ในวาระของการประชุมในครั้งนี้ อีกทั้งยังมีประธานคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ และตัวแทนนักศึกษาของแต่ละรุ่น ร่วมกันปรึกษาหารือในวาระต่างๆ ที่มีในหัวข้อการประชุม เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดของผลการประชุมในครั้งนี้ต่อด้วยนายกสมาคม รับรองรายงานการประชุมครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อจากนั้นได้มีการหารือเรื่องการวางแผนงาน ในการทำกิจกรรมต่างๆแก่สังคม เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน และได้ให้ประธานแต่ละฝ่ายรายงานแผนงานที่จะทำต่อไปอีกด้วยค่ะ
วันนี้เป็นการประชุมสมาคมศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงครั้งที่สองครับ ครั้งแรกเนี่ยเราประชุมกันไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ก็ได้พูดกันถึงเรื่องการจะบริหารงานให้มีความคืบหน้าก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมครับ ทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษาการให้ความรู้และเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างไรข้างหน้าครับ ก็ก็ขอความกรุณาและติดตามผลงานของสมาคมนะครับ จะได้ดูว่าเราได้มีความคืบหน้า แล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับสังคมยังไงครับ ขอบพระคุณครับ
และในช่วงท้ายเป็นการพบปะชี้แจงให้กับนักศึกษา มศสิบสอง โดยพลเอกดอกเตอร์มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง และในช่วงบ่ายเป็นการบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิ ได้แก่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมภพมานะรังสรรค์ อธิบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ บรรยายในหัวข้อการเสริมสร้างขีดความสามารถการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศ และรองศาสตราจารย์ นายแพทย์สุริเดล ตรีปาตี หัวข้อบรรยายพิเศษระบบการศึกษาไทยที่ตอบสนองความต้องการของตลาด เพื่อเป็นการให้ความรู้แก่นักศึกษา มศสิบสอง อีกด้วยค่ะ
Hotline Thailand.